สวัสดีค่ะ คุณครูตาลค่ะ
คุณครูไวส์ค่ะ
พบกันอีกแล้วนะคะในกิจกรรมดนตรีสำหรับเด็กที่มีความต้องการพิเศษค่ะ
ค่ะ และกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูตาลกับคุณครูไวส์นะคะ จะมาแนะนำการสาธิตนะคะ กิจกรรมของการร้องเพลงนั่นเองค่ะ และการปฏิบัติตามคำจากเนื้อร้องเพลงได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ จะเสริมพัฒนาการทางด้านการร้องและการออกเสียงเป็นคำพูดนะคะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังทำให้เด็กๆนั้นได้มีพัฒนาการนะคะ เกี่ยวกับการเรียนรู้คำผ่านเนื้อเพลงนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูไว้กับคุณครูตาลนะคะ จะมีประโยคสั้นๆนะคะ มาทำการร้องเพลงกับเด็กๆนะคะ โดยมีความหมายก็คือการ clap your hand stamp your feet และ nod your head นั่นเองค่ะ
และสำหรับเครื่องดนตรีที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะก็คืออูคูเลเล่นั่นเองค่ะนะคะ เครื่องดนตรีที่แนะนำให้ใช้สำหรับน้องๆที่มีความต้องการพิเศษนะคะ คุณครูตาลแนะนำให้เป็นเครื่องดนตรีที่เป็นเสียงที่ ฟังง่ายๆสบายๆแล้วก็เป็นเสียงที่ถูกผลิตขึ้นมาจากธรรมชาติก็คืออาจจะไม่มีการปรับแต่งของเสียงที่เกิดจากไฟฟ้านะคะ เช่นกลองนะคะอูคูเลเล่กีตาร์นะคะรวมถึงเปียโนค่ะซึ่งจะเป็นการ ที่เสียงเนี่ยถูกผลิตออกมาจากธรรมชาตินะคะไม่มีการปรับแต่งเสียงค่ะ
โดยเพลงที่เราจะใช้สาธิตในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าเพลง Can You Clap Your Hand นั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาฟังกันเลยค่ะ Can you clap your hand? Can you clap your hand? Can you clap your hand like me? Can you clap your hand? Can you clap your hand? Can you clap your hand like me? Can you stamp your feet? Can you stamp your feet? Can you stamp your feet like me? Can you stamp your feet? Can you stamp your feet? Can you stamp your feet like me? Can you nod your head? Can you nod your head? Can you nod your head like me? Can you nod your head? Can you nod Your head? Can you nod your head like me? ซึ่งในบทเพลงนี้นะคะ นักเรียนจะสามารถเรียนรู้นะคะ การร้องเพลงจากคำศัพท์นะคะ ได้ทั้งหมด 3 คำศัพท์ด้วยกันเลยนะคะ ก็คือการ clap your hand, stamp your feet และ nod your head นั่นเองค่ะ
ค่ะ ซึ่งนะคะถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยที่สามารถปฏิบัติตามคุณครูหรือว่าคุณแม่ได้แล้วเนี่ยนะคะเราก็จะให้เขาเนี่ยทำตามเราแต่ถ้าสมมติว่าน้องๆคนไหนเนี่ยที่กล้ามเนื้ออาจจะยังไม่แข็งแรงพอนะคะแล้วก็ยังไม่มีสมาธิที่จะทำตามมากพอคุณแม่แล้วก็คุณครูสามารถจับมือน้อง clap ได้นะคะจับมือน้องจับเท้าน้อง stamp your feet ได้ นะคะรวมถึงช่วยในการ nod your head ได้
สำหรับท้ายกิจกรรมนี้นะคะ ครูตาลกับครูไวส์นะคะ ก็จะทำการเล่นเพลง Clap Your Hand ให้คุณครูและผู้ปกครองสามารถนำไปปรับใช้กับนักเรียนได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังเลยค่ะ Can you clap your hand? Can you clap your hand? Can you clap your hand like me? Can you clap your hand? Can you clap your hand? Can you clap your hand like me? Can you stamp your feet? Can you stamp your feet? Can you stamp your feet like me? Can you stamp your feet? Can you stamp your feet? Can you stamp your feet like me? Can you nod your head? Can you nod your head? Can you nod your head like me? Can you nod your head? Can you nod your head? Can you nod your head like me?
Can you clap your hands? Can you clap your hands? Can you clap your hands like me? Can you clap your hands? Can you clap your hands? Can you clap your hands like me? Can you stamp your feet? Can you stamp your feet? Can you stamp your feet like me? Can you stamp your feet? Can you stamp your feet? Can you stamp your feet like me? Can you nod your head? Can you nod your head? Can you nod your head like me?
Can you nod your head? Can you nod your head? Can you nod your head like me? Can you clap your hands? Can you clap your hands? Can you clap your hands like me? Can you clap your hands? Can you clap your hands? Can you clap your hands like me? Can you stamp your feet? Can you stamp your feet? Can you stamp your feet like me? Can you stamp your feet? Can you stamp your feet? Can you stamp your feet like me? Can you nod your head? Can you nod your head? Can you nod your head like me? Can you nod your head? Can you nod your head? Can you nod your head like me?